ถึงตาข้าแล้ว
ราชทินานามพรหมยุทธ์
ราชทินานามพรหมยุทธ์
เจ้าเป็นใครถึงกล้าบุกรุกหอสังฆราช
ตอนที่ 92
ไม่ได้ในกลุ่มเรามีใครบาดเจ็บไม่แต่คนเดียว แต่ก็เป็นศัตรูข้า เจ้าน่าจะเข้าใจ พวกเจ้ามีแค่หยิบมือยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า หากไม่ใช่เพราะว่าเจ้าเคยกินเบญจมาศสวรรค์เข้าไปแล้วก็ตอนนี้ เจ้าคงตายไปแล้ว
เป้าหมายพวกเจ้าคงเป็นข้าสินะคนอื่นปล่อยพวกเขาไป ลงโทษข้าได้เลย
เสี่ยวซาน
ฮะ พ่อหนุ่มเจ้าฉลาดมากแต่ว่าคนฉลาดส่วนใหญ่อายุมักจะไม่ค่อยยืนนะในเมื่อเพื่อนเจ้ายอมเสียสละถึงขนาดนี้เจ้าก็ไม่ต้องมาต่อรองแล้ว เดี๋ยวข้าจะมอบความสุขให้เขาเอง ไม่ได้ เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เป็นทีม หากก้าวหรือถอยพร้อมกันไม่ได้ คิดว่าข้าไปต่อคนเดียวจะสำเร็จได้งั้นเหรอฮะสำเร็จเหรอ หากเจ้าอยู่เรียนรู้เพียงแค่นี้ก็อย่าเอ่ยถึงความสำเร็จเลย หยุดพลาดเถอะ รีบลงมือ งั้นข้าจะจัดการกับถังซานก่อนแล้วกันแล้วค่อยจับตัวเจ้ากลับไป ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะไม่ยอมก้มหัวให้ข้า พรสวรรค์เจ้ายอดเยี่ยม ข้าจะพาเจ้ากลับไปให้หมด สั่งสอนให้ดี ทักษะที่สามค่ายกลลมปราณ
ฮะปิดกั้นเราได้ในชั่วพริบตา
พี่สอนข้าขยับไม่ได้แล้ว
ใช้พลังวิญญาณไม่ได้อะ
ไม่นะ
เออหลงไม่นะ
ท่านแม่
อาจารย์เอ้อหลง
เออหลง ถึงอยากปกป้องเสี่ยวซานแค่ไหนก็ห้ามเอาชีวิตเข้าแลกแบบนี้
ราชามังกรสายฟ้าแปรผัน ก็ไม่เท่าไหร่นี่
หากกล้าลงมือกับเสี่ยวซาน เราสามเหลี่ยมเหล็กทองคำ จะไม่ปล่อยเจ้าเอาไว้แน่
งั้นข้าก็จะเก็บพวกเจ้าไปพร้อมกันวันนี้เลย
คารวะองค์สังฆราช
พวกเจ้าออกไปก่อน
ครับ
ปีปีโต
โปรดเรียกข้าว่าองค์สังฆราช
ขอรับ องค์สังฆราช
เจ้ามาหาข้ามีเรื่องอะไร
องค์สังฆราช ข้าอยากรู้ว่า ตอนนั้นท่านฝ่าฟันอุปสรรควิญญาณยุทธคู่นี้ไปได้ยังไง
เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้
ข้ารับศิษย์ผู้หนึ่ง เขาติดตามฝึกฝนกับข้ามา7-8 ปีแล้ว โชคดีที่เขา มีวิญญาณยุทธคู่เช่นเดียวกันกับท่าน ข้าหวังว่าจะอบรมเขาให้เป็นผู้แข็งแกร่งได้ในสักวัน
ทำไมข้าต้องช่วยเจ้า ให้เจ้าอบรมผู้แข็งแกร่งเพื่อมาเป็นศัตรูกับข้างั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ถ้าท่านบอกข้าได้ว่าตอนนั้นท่านทำได้ยังไง ข้ารับรองว่าชาตินี้ศิษย์ข้าจะไม่เป็นศัตรูกับสำนักวิญญาณยุทธ
อี้เสี่ยวกัง ต่อให้ตอนนี้ข้าบอกความลับวิญญาณยุทธคู่กับเจ้า ลูกศิษย์ของเจ้าก็ไม่มีโอกาสจะรู้เสียแล้ว
องค์สังฆราช ท่านหมายความว่าอย่างไร
เมื่อ3 วันก่อนนะ ข้าส่งคนไปซุ่มสังหารตรงเส้นทางที่เหล่าทีมประลองต้องเดินทางผ่าน เป้าหมายคือศิษย์ของเจ้าที่กำเนิดในสำนักเฮ่าเทียน
ท่านว่าไงนะ
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
อืม
เอาแต่รังกายเด็กเรียกว่าเก่งตรงไหน
คู่รักมังกรอสรพิษไร้พ่ายใช่แล้วโรงเรียนสัตว์ประหลาดที่เมิ่งอีหลานอยู่ก็ผ่านเข้ารอบ คู่รักมังกรอสรพิษไร้พ่าย
ไม่เจอกันนานเลยคู่รักมังกรอสรพิษไร้พ่ายนับว่าใจกล้าไม่น้อยถึงกล้าปรากฏตัวออกมาในเวลาเช่นนี้
ไอ้คนก่ออาชญากรรมและยังเอาแต่รังแกเด็กอีกอย่างนั้นเหรอ
เจ้าก็น่าจะรู้ดีตลอดที่ผ่านมาข้าลงมือไม่ต้องมีเหตุผล
งั้นตาเท่าอย่างข้า จะช่วยถังซาน ก็ไม่พึ่งเหตุผล
ไม่รู้จักกำลังตัวเองจริงๆทักษะที่ห้ามวลบุพาแห่งเหมัน
จงใจปั่นหัว
ช่างน่าขำ
มังกรเทพแหวงหาง
ฝีมือก็งั้นแหละ
มาเร็วตะเท่า ทักษะที่หนึ่งมีด อสรพิษ
กระจาย
ถึงอาวุธวิญญาณจะควบคุมวิญญาณยุทธสายพืช แต่ราชธินานามพรหมยุทธ์คนนี้เก่งกาจมากแค่ท่าสั้นๆก็ควบคุมคู่รักมังกรอสรพิษไร้พ่ายได้แล้ว
ความต่างของระดับทำให้กดดันอย่างมากฝีมือแท้จริงของราชธินานามพรหมยุทธ์ผู้นี้สูงเกินราชธินานามพรหมยุทธ์ส่วนใหญ่แล้ว สี่เสียนชะมัดเลย ตายซะ อสรพิษแปลงกาย
ไว้เท้ามังกร
มีดอสรพิษ
ทักษะประสานวิญญาณยุทธมังกรอสรพิษโจมตีโค
ทักษะประสานวิญญาณยุทธมังกรอสรพิษโจมตีคู่
มังกรอสรพิษสมคำล่ำลือนัก ลมทะเลทรายมีผลควบคุมรุนแรงต่อวิญญาณยุทธสายพืชพอคู่รักมังกรอสรพิษภาษาวิญญาณยุทธอานุภาพแข็งแกร่งเกิดขึ้นอีกหลายเท่า
ไม่ใช่แค่ลมทะเลทรายท่านี้ชื่อมังกรอสรพิษโจมตีคู่ทำให้เห็นถึงอำนาจของมังกรและความเยือกเย็นของอสรพิษ อสรพิษทำให้กลีบดอกไม้เหี่ยวเฉาไวขึ้นอสรพิษใต้ทะเลทรายกระจายไร้รูปร่างรวมทั้งวิญญาณยุทธสายพืชผู้ใช้พร้อมลมทะเลทรายการควบคุมเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า มังกรอสรพิษโจมตีคู่ อะไรนะรับหัวค้อนของมังกรยักษ์ได้ด้วย
นั่นไม่ใช่หัวค้อนเป้าหมายแท้จริงคือหลอกให้ข้าสัมผัสพิษบนยอดหัว ข้าติดกับซะแล้ว หัวค้อนเป้าหมายแท้จริงคือหลอกให้ข้าสัมผัสพิษบนยอดหัว ข้าติดกับซะแล้ว บุปผาชมตน ทักษะที่6ลำแสงเกสรทองลอยล่อง
มังกรพิษเผาไหม้
มังกรพิษเผาไหม
ราชาวิญญาณกระจอกกล้าท้าทายราชธินานามพรหมยุทธ์เหรอแล้วไง เอาเจ้ากลิ่นนี่ กลิ่นปากแต่เท่านี่ทำข้าลืมตาไม่ขึ้นเลยให้ตายสิเหม็นชะมัด
ไอ้บ้าอย่ามาอ้วกในปากข้าเซ่ ถ้าอยากขยงชะมัดเหือน
อยากหาเรื่องเอง
มังกรเผาไหม
ทักษะที่7กายแท้วิญญาณยุทธ
เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยพิษอสรพิษทำอะไรเขาไม่ได้เลย
ข้าเข้าใจแล้ว กายแท้วิญญาณยุทธเขาทำให้พลังวิญญาณเพิ่มมากขึ้นการประลองด้านพิษสนามนี้กลายเป็นการประลองพลังวิญญาณไปแล้ว แต่ลำแสงเกสรทองลอยล่อง ปล่อยช่างน่ากลัวจริงๆแม้แต่มังกรอสรพิษโจมตีคู่ก็ยังพ่ายแพ้แก่เขา
อีหลาน
อย่าผลต่ำช้า
เห็นแก่เจ้าสองคนที่มีศีลธรรมสูงส่งงั้นวันนี้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป จะไม่หยุดเหรอ
ผู้อาวุโสทั้งสองเป้าหมายพวกเขาก็คือเรา ไม่รบกวนให้ท่านผู้อาวุโสต้องเสียสละเพื่อเรา
บุญคุณครั้งนี้หากมีโอกาสขอได้ตอบแทน รีบพาเมิ่งอีหลานออกไปเถอะครับ
อีหลาน
อืม
อีหลาน
เวรแล้วคราวนี้ตายแน่
วันนี้คนที่ไม่ควรโผล่มานั้นโผล่มากันเพียบเลยนี่ลาดิอาล่าช่วยปิดจ็อบที
ขอรับใต้เท้า
พระราชทินานามพรหมยุทธ์หนึ่งวิญญาณพรหมยุทธ์อีกหนึ่ง หรือว่าวันนี้ ข้าจะต้องถึงคราวตายจริงๆเพื่อนๆเสี่ยวอู่ปีศาจเฒ่าท่านพ่อข้าจะมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ ก็ต้อง
กับดักเบญจมาศ เจ้าคิดว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่มีพวกเหรอ
ปีศาจเฒ่า
มีคนมาช่วยแล้ว
ผู้อาวุโสตูกูมาได้ยังไงครับ
เข้าอสรพิษไปเป็นสุนัขรับใช้โรงเรียนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
เจ้าสิสุนัขรับใช้ ข้าเป็นที่ปรึกษาอาวุโสของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่ได้เหรอ ถังซานคือสหายข้าถ้าอยากฆ่าเขาจะต้องผ่านด่านข้าไปก่อน
ตูกูป๋อคิดให้รอบคอบดีกว่าจะต่อกรกับพวกเราจะไม่จุดจบเช่นไร
พวกเราเหรอ เขาพูดว่าพวกเราหลายครั้งเหมือนมีคนสั่งการ หรือว่าเป็น
ได้ข่าวว่าสื่อไหลเคอร์มีศิษย์จากสำนักเฮ้าเทียนคนหนึ่งอายุยังน้อยก็บรรลุถึงระดับ40มีวิญญาณยุทธคู่ มีวงแหวนวิญญาณที่4ระดับหมื่นปี ถึงขั้นมีกระดูกวิญญาณอีกด้วย อัจฉริยะวัยเยาว์เช่นนี้ แต่ใกล้ชิดกับตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติกับจักรวรรดิเทียนโต ในเมื่อสำนักวิญญาณยุทธเอามาใช้งานไม่ได้ทางเดียวคือต้องกำจัดทิ้ง
ปีปีตงอย่าให้มันมากนะ
เสี่ยวกัง เจ้าร้อนใจเป็นด้วยเหรอ
ข้าจะบอกความลับที่พี่ซานก็ยังไม่รู้ให้ฟังนะ เพราะว่าผมยาวมันดูแลยากข้าเลยตัดผมสั้น และแสดงในเทพยุทธสบั้นฟ้าท้าสวรรค์ อยู่ที่นี่ข้าชื่อไปช่ายและยังร่วมยุทธการที่เกี่ยวข้องกับชะตาของสามภพแล้วเรื่องนี้อัปเดตทุกวันศุกร์ 4 ทุ่ม
แล้วเรื่องนี้อัปเดตทุกวันศุกร์ 4 ทุ่ม on air ทางช่องเทนเซ็นอย่าลืมดูกันนะคะ
on air ทางช่อง Tencent อย่าลืมดูกันนะคะ